กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอเชิญเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าอินเทรนด์ ซึ่งมีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาให้ฟังกันทุกวันค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าขอเชิญทุกท่าน มารับฟังเรื่องราวและธรรมะ ในหัวข้อที่สำคัญยิ่ง คำถามที่ว่า แผ่เมตตา ละลายกรรมได้หรือไม่ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่า กรรมเก่าเปลี่ยนไม่ได้ หรือทำไว้แล้วต้องชดใช้ แต่ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงแสดงไว้ว่า แม้กรรมเก่าจะมีผลแน่นอน แต่กรรมใหม่ที่เราทำในปัจจุบัน สามารถเปลี่ยนทิศทางของวิบากกรรมเก่าได้ และสิ่งที่เปลี่ยนแรงที่สุดก็คือ เมตตานั่นเอง ข้าพเจ้าขอให้ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ลองนึกถึงบุคคลผู้หนึ่ง ที่ท่านอาจมีเรื่องขุ่นเคือง อาจเคยทำให้ท่านเจ็บปวด หรือเสียใจ เมื่อภาพเขาปรากฏขึ้นในใจ อย่าปฏิเสธ อย่าผลักไส แต่ให้มองด้วยใจแห่งเมตตา ข้าพเจ้าขอเล่าเรื่องหนึ่งของชายหนุ่มชื่อกัน กันเคยโกรธแค้นเพื่อนเก่าคนหนึ่งอย่างรุนแรง เพราะเพื่อนคนนั้นโกงเงินธุรกิจไปจนหมดตัว และใส่ร้ายเขาต่างๆ นานา กันตั้งจิตอาฆาต ทุกครั้งที่เห็นข่าวเพื่อนคนนั้นเจริญรุ่งเรือง ใจของเขาเต็มไปด้วยไฟแห่งความเกลียด จนวันหนึ่ง เขาได้ไปกราบหลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีเมตตายิ่ง หลวงปู่เพียงยิ้ม แล้วท่านพูดเพียงประโยคเดียวว่า กันเอ๋ย เมตตาเถอะลูกเอ๋ย เมตตาเป็นน้ำดับไฟกรรมได้เร็วกว่าสิ่งใด แต่ไฟโกรธนี่แหละ ที่เผาผลาญใจเราเอง ก่อนจะถึงเขา เพียงประโยคนั้นเหมือนค้อนกระแทกใจกันอย่างแรง เขานั่งนิ่ง น้ำตาไหล แล้วเริ่มหัดแผ่เมตตาให้เพื่อนคนนั้นทุกวัน เขาเริ่มจากแค่คำสั้นๆ ขอให้เธอเป็นสุข ปลอดภัย และพบทางที่ดี วันแล้ววันเล่า จากคำพูดที่ยังฝืน กลายเป็นความรู้สึกจริง ผ่านไปไม่ถึง3 เดือน เขาได้รับโอกาสเริ่มงานใหม่จากคนที่ไม่คาดคิด รายได้กลับมามากกว่าที่เสียไปหลายเท่า กันเข้าใจทันที ว่านี่คืออำนาจของเมตตาเปลี่ยนกรรม ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมตตาจิตย่อมรักษาผู้มีเมตตานั้น บุคคลผู้เจริญเมตตา แม้จะเดินทางไปที่ใด ย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย แม้สัตว์ร้ายยังไม่กล้าเบียดเบียน แม้เทวดายังอนุโมทนา เพราะเมตตาคือคลื่นแห่งความดีงาม ที่สั่นสะเทือนไปได้ไกลยิ่งกว่าความโกรธ แต่ข้าพเจ้าขอเตือนว่า เมตตาไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนต่อความผิด แต่หมายถึงการไม่สร้างกรรมใหม่ด้วยใจที่โกรธ เมื่อใจเราให้อภัย ใจเราก็หลุดพ้นจากพันธะของกรรมเก่า นั่นคือการตัดกรรมด้วยปัญญาและเมตตา
มีป้าคนหนึ่งเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า ท่านมีลูกชายที่ไม่เคยดูแลท่านเลย กลับพูดจาหยาบคายใส่ตลอด ท่านเสียใจมาก จนน้ำตาไหลทุกครั้ง แต่ทุกคืนก่อนนอน ท่านจะพนมมือและแผ่เมตตาให้ลูกชายคนนั้นเสมอ ขอให้ลูกเป็นสุข มีปัญญา และพบเจอสิ่งที่ดี หนทางที่ดี ชีวิตเจริญรุ่งเรือง อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายประสบอุบัติเหตุร้ายแรง แต่กลับรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์ เพราะตอนที่ประสบอุบัติเหตุนั้น ใจของเขาได้ระลึกถึงแม่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน หลังจากนั้น ลูกชายท่านกลับใจ มาขอขมาแม่ และดูแลจนวาระสุดท้าย ท่านได้กล่าวว่าด้วยน้ำตาคลอว่า ป้าไม่เคยสาปแช่งใคร ไม่เคยโกรธใคร แต่แผ่เมตตาให้เสมอ เมตตานี้เองที่ช่วยลูกชายของป้าไว้ ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย นี่คือพลังของเมตตาเปลี่ยนกรรม เพราะเมตตาคือพลังที่ละเอียดกว่าความโกรธ สูงกว่าความเกลียด และลึกกว่าความกลัว ข้าพเจ้าขอฝากวิธีปฏิบัติไว้ให้ท่านผู้ฟัง เมื่อรู้สึกขุ่นใจ โกรธ หรือเจ็บปวด จงหลับตา และตั้งจิตว่า ขอให้ข้าพเจ้า มีเมตตาต่อเขา ขอให้เขาพ้นทุกข์เช่นกัน ขอให้ใจของเราสงบและเบาด้วยสติปัญญา ถ้าทำได้ต่อเนื่อง พลังนั้นจะเปลี่ยนคลื่นพลังในใจของเรา และส่งผลไปถึงกรรมเก่าที่ผูกไว้ เมตตา คือไฟศักดิ์สิทธิ์ ที่แผ่ความอบอุ่น แต่ไม่เผาใครให้เจ็บ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้ง เมตตาไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนผลของอดีตที่จะมาถึงเราได้ เพราะเมื่อใจเราสงบ เราย่อมไม่สร้างกรรมใหม่ ไม่ต่อยอดความทุกข์ และเมื่อไม่มีเชื้อใหม่ กรรมเก่าก็ย่อมสิ้นแรงไปเอง ในพระเมตตาสูตร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมตตาเป็นธรรมที่สูงสุด ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท เหมือนแม่รักลูกคนเดียว ถึงแม้ลูกจะล่วงเกิน ก็ยังให้อภัย ข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เริ่มฝึกเมตตาจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากการให้อภัยคนใกล้ตัว ยิ้มให้คนที่ไม่ยิ้มตอบ หรือแม้แต่การให้อภัยตนเอง เพราะเมตตาที่แท้ ต้องเริ่มจากการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตนเอง เมื่อเรารักและให้อภัยตนเอง เราจะสามารถรักและให้อภัยผู้อื่นได้โดยไม่ฝืน ท่านผู้ฟังที่รักคะ เมตตาไม่เพียงเปลี่ยนกรรม แต่ยังเปลี่ยนใจเราให้เบา และเปลี่ยนโลกให้สว่าง จงจำไว้เถิดว่า บุญไม่ต้องใหญ่ แต่ต้องมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ และเมตตาคือบุญที่บริสุทธิ์ที่สุด
ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เราทุกคนล้วนทำบุญในรูปแบบต่างๆ บางคนถวายทาน บางคนภาวนา บางคนช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแรงกาย แรงใจ แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนทำบุญเพียงนิดเดียว แต่กลับได้รับผลเร็ว ส่วนบางคนทำบุญใหญ่โตมาก แต่ชีวิตกลับไม่เปลี่ยนแปลง เหตุนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดเจนว่า ผลบุญจะส่งเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตขณะทำบุญ ข้าพเจ้าขออธิบายง่ายๆว่า
บุญไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวน แต่ขึ้นอยู่กับพลังจิตที่เรามีในขณะทำ ถ้าเราทำบุญด้วยใจเศร้าหมอง หรือหวังผลตอบแทนมาก บุญนั้นจะมีพลังอ่อน เพราะเจือด้วยกิเลส แต่ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ปิติ และศรัทธา บุญนั้นจะมีพลังแรง และจะส่งผลเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ ข้าพเจ้าขอยกตัวอย่าง มีหญิงสาว ชื่อสายบัว เธอเป็นคนจนแต่มีใจศรัทธา วันหนึ่ง เธอเห็นพระเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน ในมือนั้น เธอมีข้าวเพียงคำเดียว แต่เธอกลับตักข้าวคำสุดท้าย ใส่บาตรด้วยใจอิ่มเอิบ พระรูปนั้นกล่าวเพียงว่า ขอให้โยมจงมีแต่ความสุข ความเจริญเถิด หลังจากนั้นไม่นาน มีผู้มาชวนเธอไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัด ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ หลายปีต่อมา เธอกลับไปทำบุญที่วัดเดิม พร้อมเงินจำนวนมากที่เธอหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นอำนาจแห่งจิต เพราะขณะที่สายบัวใส่บาตร เธอมีจิตที่บริสุทธิ์ ไม่คิดถึงตนเองเลย บุญจึงส่งผลเร็ว เพราะใจเธอเป็นเหมือนดอกบัวที่บานพร้อมรับแสงธรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ในองคุตตรนิกายว่า จิตที่บริสุทธิ์ย่อมนำบุญให้ส่งผลเร็ว เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ตกในดินชุ่มน้ำย่อมงอกงามเร็ว ดังนั้น หากเราต้องการให้บุญส่งผลเร็ว เราต้องเริ่มจากปรับใจก่อนทำบุญทุกครั้ง
ข้าพเจ้าขอแนะนำขั้นตอนง่ายๆ เพื่อให้บุญของเรามีพลังมากขึ้น ขั้นตอนที่ 1 ตั้งใจให้ถูกต้อง ก่อนทำบุญทุกครั้ง ให้น้อมจิตว่า ข้าพเจ้าทำบุญเพื่อขัดเกลากิเลส ไม่ใช่เพียงเพื่อหวังรวย หวังได้ เพราะใจที่มุ่งหวังมากเกินไป จะกลายเป็นใจที่ยึดมั่น แต่ใจที่ยอมปล่อยวาง จะกลายเป็นใจที่เปิดรับบุญได้เต็มที่ ขั้นตอนที่ 2 ทำด้วยความปีติ เมื่อทำบุญ อย่าทำด้วยความรีบเร่งหรือเฉยชา แต่ให้รู้สึกว่านี่คือโอกาสดีที่ได้ให้ ยิ้ม รับรู้ถึงความสุขในใจที่ได้แบ่งปัน ยิ่งปีติ ยิ่งมาก บุญก็จะยิ่งแรง ขั้นตอนที่ 3 รักษาใจให้ใสหลังทำบุญ อานิสงส์ต่อเนื่อง หลังทำบุญแล้ว อย่าปล่อยให้ใจขุ่นมัวหรือเสียอารมณ์ อย่าพูดลบหลู่บุญของตน อย่าคิดว่า เราทำบุญแล้วแต่ทำไมยังจน เพราะความคิดเช่นนั้น เหมือนเทน้ำดีลงบนดินแห้ง บุญจะไม่ซึมซับได้เลย แต่ถ้าเรารักษาใจให้แช่มชื่น ระลึกถึงบุญบ่อยๆ บุญจะค่อยๆขยายตัว และส่งผลได้เร็วเกินคาด เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถวายเงินมาก แต่บุญไม่เห็นออกผล เพราะบุญไม่ได้ขึ้นอยู่ที่จำนวนเงินที่ทำ แต่อยู่ที่ใจในขณะถวายต่างหาก บางคนถวายทองคำด้วยความอยากอวด แต่บางคนถวายดอกไม้แห้งด้วยน้ำตาแห่งศรัทธา ดังนั้น บุญของคนหลังส่งผลเร็วกว่าแน่นอน พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เจตนาคือกรรม เมื่อใจเราบริสุทธิ์ เรากำลังสร้างกรรมใหม่ที่สว่าง และกรรมเก่าที่มืดก็ค่อยๆละลายไปนั่นเอง ข้าพเจ้าขอแนะนำอีกหนึ่งวิธี ซึ่งเป็นเคล็ดลับของพระอริยเจ้า ที่ช่วยให้บุญส่งผลเร็วอย่างยิ่ง นั่นคือการอุทิศบุญและแผ่เมตตาทันทีหลังทำบุญ หลังจากทำบุญทุกครั้ง ให้น้อมใจว่า ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แก่เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยเกี่ยวข้องกันมา ขอให้ทุกดวงวิญญาณได้รับบุญนี้ และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด